โคลัมบัส ฟิวรี่ ทุ่ม 20 ล้าน ดึงนุศรา ดับซ่าพรพรรณ ออรันโด้ วาลคิรี ในขณะที่พรพรรณ เกิดปราชญ์ นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ตำแหน่งมือเซตของทีมออรันโด้ วาลคิรี ลีกโปรวอลเลย์บอลเฟเดเรชั่น ในสหรัฐอเมริกา กำลังโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม การวางบอลที่แม่นยำ การอ่านเกมที่เฉียบคม และความสามารถในการสร้างจังหวะการเล่นที่หลากหลาย ทำให้เธอเป็นกำลังสำคัญที่พาทีมคว้าชัยชนะมาได้อย่างต่อเนื่อง ในส่วนทีมคู่แข่งร่วมลีก โคลัมบัส ฟิวรี่ ก็ประกาศทุ่ม 20 ล้านดอลลาร์ ดึงนุศรา ต้อมคำ มือเซตระดับโลก ทีมชาติไทย ซึ่งเป็นการตอกย้ำความสามารถ และชื่อเสียงของนักกีฬาวอลเลย์บอลไทยในระดับโลก การย้ายทีมครั้งนี้มีความสำคัญอย่างยิ่ง เนื่องจากทั้งสองมือเซตที่มีฝีมืออัจฉริยะจะได้มาแข่งขันกันในเวทีระดับโลก โดยมุ่งเน้นการแข่งขันในด้านเทคนิคการเล่นระหว่าง หัวเสา และบอลเร็ว เพื่อวัดกันว่าทีมใดจะสามารถทำแต้มได้คมกว่ากัน ทั้งสองคนได้รับการยอมรับจากทั่วโลก ถือเป็นตัวแทนของความสามารถของคนไทย ในการแข่งขันวอลเลย์บอลระดับสูงสุด ซึ่งไม่เพียงแต่แสดงฝีมือในสนาม แต่ยังช่วยสร้างชื่อเสียง และประวัติศาสตร์ ให้กับประเทศไทยในวงการกีฬาระดับโลกอีกด้วย พรพรรณและนุศรา คือตัวอย่างของความมุ่งมั่น ความทุ่มเท และความสามารถที่โดดเด่นของนักกีฬาไทย ขอชื่นชม และเป็นกำลังใจให้เธอประสบความสำเร็จยิ่งขึ้นไป แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยสามารถภาคภูมิใจในความสำเร็จและความยิ่งใหญ่ของนักกีฬาไทยที่กำลังสร้างชื่อเสียง และยกระดับวงการวอลเลย์บอลให้เติบโตในระดับสากล โดยการย้ายทีมครั้งนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในการพัฒนาวอลเลย์บอลไทยในอนาคต จากสื่อกีฬาก็มีชาวโลกได้แสดงความคิดเห็นกันหลากหลาย เช่น ปัจจุบันทั้งสองคนคือมือเซตที่ดีที่สุดในโลก อดใจไม่ไหวที่จะได้เห็นทั้งสองคนเผชิญหน้ากันในสนาม ไปฟังความคิดเห็นเพิ่มเติมกันได้เลยครับ ความคิดเห็นของชาวโลกท่านแรกครับ มือเซตไทยมีความสามารถในการอ่านเกมที่ดีมาก สามารถส่งบอลได้อย่างแม่นยำและรวดเร็ว ทำให้ทีมสามารถทำคะแนนได้อย่างต่อเนื่อง เป็นการเล่นที่ฉลาด และมีประสิทธิภาพสูง ช่วยให้ทีมควบคุมเกมได้เป็นอย่างดี นับเป็นหัวใจสำคัญของทีม ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ความเร็วในการส่งบอลของพรพรรณเป็นที่น่าประทับใจ สามารถส่งบอลได้อย่างรวดเร็ว และแม่นยำ ทำให้ผู้เล่นตีได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป็นการเล่นที่น่าตื่นตาตื่นใจ ทำให้เกมดูน่าสนใจมากขึ้น ช่วยทำให้ทีมได้เปรียบ ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ การวางแผนการเล่นของนุศรา มีความหลากหลาย สามารถปรับเปลี่ยนแผนการเล่นได้อย่างรวดเร็ว ตามสถานการณ์ของเกม ทำให้คู่ต่อสู้คาดเดายาก เป็นการเล่นที่ชาญฉลาด ช่วยให้ทีมสามารถเอาชนะคู่แข่งได้ ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ความสามารถในการควบคุมอารมณ์ของนุศรา เป็นสิ่งที่สำคัญมาก สามารถควบคุมอารมณ์ได้ดี แม้ในสถานการณ์ที่ตึงเครียด ทำให้ทีมสามารถเล่นได้อย่างมีสมาธิ นี่คือตัวอย่างที่ดีให้กับเพื่อนร่วมทีม ช่วยสร้างบรรยากาศที่ดีในทีม แล้วก็มีอีกท่านมาต่อความคิดเห็นนี้ ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า พรพรรณก็สื่อสารได้ดีกับเพื่อนร่วมทีม สามารถสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้ทีมสามารถเล่นได้อย่างเข้าใจกัน เป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้ทีมประสบความสำเร็จ ช่วยสร้างความสามัคคีของทีม และเป็นผู้นำที่ดีในทีม ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ความแข็งแกร่งทางกายภาพของพรพรรณเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมสามารถเล่นได้อย่างต่อเนื่อง แม้ในเกมที่ยาวนาน เป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้ทีมสามารถแข่งขันได้อย่างเต็มที่ ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับทีม เธอเป็นกำลังสำคัญของทีม ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ นุศรา มีประสบการณ์ในการเล่นสูง สามารถนำประสบการณ์มาใช้ในการเล่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ นี่คือหัวใจของผู้นำที่จะทำให้สามารถเอาชนะคู่แข่ง และช่วยเพิ่มความมั่นคงให้กับทีม เธอจะเป็นเสาหลักของทีม ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ความสามารถในการปรับตัวของพรพรรณเป็นสิ่งที่น่าประทับใจ สามารถปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็ว ทำให้ทีมสามารถเล่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป็นสิ่งที่สำคัญในเกมวอลเลย์บอล ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับทีม เธอเป็นผู้เล่นที่เก่งกาจ ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ความ world class ของนุศรา จะสามารถเล่นได้อย่างคล่องแคล่ว และเมตตา ทำให้ทีมสามารถทำคะแนนได้อย่างต่อเนื่อง เป็นการเล่นที่สวยงามน่าชม และน่าติดตาม ช่วยสร้างความสนุกสนานให้กับผู้ชม แล้วก็มีอีกท่านมาต่อความคิดเห็นนี้ ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า นุศรายังเป็นตัวอย่างที่ดี ให้กับเยาวชน และพรพรรณมีความมุ่งมั่น ตั้งใจ อดทน และเป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชน สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ เป็นตัวอย่างที่ดีของนักกีฬา ควรค่าแก่การยกย่อง ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ skill ในการจ่ายบอลที่แม่นยำของพรพรรณทำให้ทีมสามารถทำคะแนนได้อย่างง่ายดาย เป็นการเล่นที่น่าทึ่ง ช่วยเพิ่มโอกาสในการชนะ มันคือสิ่งสำคัญที่ทำให้ทีมประสบความสำเร็จ ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ความเร็วและความคล่องตัวของมือเซตไทย เป็นสิ่งที่ทำให้ทีมได้เปรียบคู่แข่ง สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็ว ทำให้สามารถรับบอลได้อย่างทันท่วงที เป็นการเล่นที่น่าตื่นเต้น ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ การตัดสินใจของนุศราด้วยประสบการณ์ที่สูงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก สามารถตัดสินใจได้อย่างถูกต้องและรวดเร็ว ทำให้ทีมสามารถเล่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป็นหัวใจสำคัญของทีม ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ความเป็นผู้นำของนุศราเป็นสิ่งที่ทำให้ทีมมีความสามัคคี สามารถนำทีมได้เป็นอย่างดี ทำให้ทีมเล่นได้อย่างราบรื่น ไม่ติดขัด นี่คือสิ่งที่สำคัญสำหรับทีม อยากเห็นทั้งคู่เผชิญหน้ากันในสนามเร็วๆ แล้วก็มีอีกท่านมาต่อความคิดเห็นนี้ ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า พรพรรณมีความอดทน ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าชื่นชม สามารถเล่นได้อย่างต่อเนื่อง แม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก นี่คือสิ่งที่สำคัญสำหรับทีมเช่นกัน ก็อยากเห็นทั้งคู่เผชิญหน้ากันในสนามเร็วๆเหมือนกัน ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ พรพรรณและนุศรา มีทักษะในการเรียนรู้ที่ดีเยี่ยม ทำให้สามารถปรับปรุงการเล่นได้อย่างต่อเนื่อง เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับนักกีฬา ช่วยทีม และพัฒนาฝีมือตัวเองอย่างต่อเนื่อง ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ พรพรรณและนุศรามีความมั่นใจมากกว่านักวอลเลย์บอลรุ่นเดียวกัน เป็นสิ่งที่ทำให้ทีมเล่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถสร้างความมั่นใจให้กับเพื่อนร่วมทีม เป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับทีม ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ความเป็นมืออาชีพของพรพรรณและนุศราจะทำให้ทีมเล่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถปฏิบัติตามกฎระเบียบได้อย่างเคร่งครัด เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับทีมที่มีคุณสมบัติจะเป็นแชมป์ ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ความคิดสร้างสรรค์ของนุศราจะทำให้ทีมเล่นได้อย่างหลากหลาย สามารถสร้างโอกาสในการทำคะแนนได้อย่างมากมาย เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับทีมที่ต้องการจะเป็นแชมป์ แล้วก็มีอีกท่านมาต่อความคิดเห็นนี้ ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า skill การทำงานเป็นทีมเวิร์คของพรพรรณจะทำให้ทีมเล่นได้อย่างราบรื่น สามารถทำงานร่วมกับเพื่อนร่วมทีมได้อย่างดี มันก็เป็นสิ่งสำคัญสำหรับทีมที่ต้องการจะเป็นแชมป์ ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ เปรียบเทียบกับชาติอื่น มือเซตไทย มีความสามารถในการอ่านเกมได้ดีกว่า สามารถคาดเดาการเล่นของคู่ต่อสู้ได้อย่างแม่นยำ ไม่แปลกที่ทุกสโมสร พุ่งเป้าไปที่มือเซตไทยในการดึงเข้ามาร่วมทีม ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ มือเซตไทยเล่นบอลรวดเร็ว และซับซ้อนมากกว่าจากหลายชาติทำให้ทุกสโมสรก็อยากได้มือเซตไทย เพื่อความได้เปรียบสำหรับการทำคะแนน จะเห็นได้ว่ามีการทุ่มงบในการดึงมาร่วมทีม ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ พรพรรณและนุศรามีความสามารถในการควบคุมสติอารมณ์ ได้ดีกว่านักวอลเลย์บอลชาติอื่น พวกเขาไม่เครียดเล่นด้วยความสุข จึงทำให้มีสมาธิในการเล่น ซึ่งมีผลต่อชัยชนะของทีมโดยตรง ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ พรพรรณและนุศรา มีประสบการณ์การเล่นระดับโลกมาหลายปี ทำให้พวกเขาสามารถนำประสบการณ์มาใช้ในการเล่นกับสโมสรได้อย่างมีประสิทธิภาพ อยากเห็นพวกเขาเผชิญหน้ากันในสนามเร็วๆ ความคิดเห็นของชาวโลกท่านสุดท้ายครับ พรพรรณและนุศราเป็นแบบอย่างที่ดีของมือเซตให้กับเยาวชนทั่วโลกที่อยากเป็นนักวอลเลย์บอลอาชีพ ในตำแหน่งมือเซตให้มีความมุ่งมั่น ตั้งใจ อดทน ถือเป็นแรงบันดาลใจที่ดี นี่เป็นแค่ความคิดเห็นบางส่วนของชาวโลก ไม่ใช่ความคิดเห็นของคนทั้งโลกครับ